ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีนะครับหลังจากที่เธอออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับออกมาแฉว่าเธอถูกพี่ปอปาซึ่งเป็นดาราช่องดังดีกรีนางงามและมีสามีเป็นนักการเมืองยืมเงินเธอไป 20,000 บาทครับแล้วก็ไม่ยอมคืนแถมยังสั่งจ่ายเช็คเด้งหลายรอบทำเอาเธอนั้นเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายงานนี้เจ้าตัวเล่าไปก็ร้องไห้ไปที่หลงผิดเชื่อใจเพราะภาพลักษณ์พี่ปอปานั้นดูดีซะเหลือเกินน่าเชื่อถือพร้อมกับโอดครวญนะครับว่าคนในวงการเดียวกันไม่คิดว่าจะทำกันได้ลงคอวอนว่า 20 มิถุนายนนี้มาเคลียร์กันที่สน.ทองหล่อตามหมายเรียกครั้งที่ 2 ซึ่งหลังจบแถลงข่าวลูกหมีก็ได้มีการโชว์เบอร์โทรศัพท์ของดาราปอปาคู่กรณีให้สื่อได้ดูด้วยล่าสุดนะครับลิลลี่เหงียนนักแสดงสาวชาวเวียดนามร่ำไห้ร่ายยาวถึงอดีตนางงามปอปายืมเงินเธอไป 600,000 บาทแล้วไม่ยอมคืนสักทีปล่อยเวลานานร่วมปีแต่ตนเองก็ยังให้อภัยแต่ที่เจ็บที่สุดที่ล่าสุดหลอกขอยืมเงินเพิ่มอีก 70,000 ซึ่งเป็นค่ารักษาลูกชายที่กำลังป่วยแล้วไม่ยอมคืนตามสัญญาโดยเธอนั้นเตรียมแจ้งความเหมือนกันโดยลิลลี่เหงียนนะครับบอกว่าหนูเห็นพี่ลูกหมีนางแบบแถลงข่าวทวงเงินพี่ปอปาแล้วตอนนี้หนูรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างบ้างแล้วหนูรู้จักพี่ปอปาจากรุ่นพี่ที่สนิทอีกคนหนึ่งพอรู้จักกันได้เพียงวันเดียวพี่ปอปาก็โทรมาขอยืมเงินหนู 500,000 หนูก็ไว้ใจเพราะเห็นว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเห็นเขาพูดดีว่าจะพาเราเข้าช่อง7หนูก็ไว้ใจผ่านไปตามที่นัดหมายว่าจะคืนเขาก็ไม่ยอมคืนสักทีผ่านไป2อาทิตย์โทรมาขอยืมเพิ่มอีก 300,000 หนูก็ใจดีให้ยืมสุดท้ายพี่เขาก็ไม่ทำตามสัญญาคืนเงินเลื่อนไปเรื่อยๆนานร่วมปีจากนั้นพี่เขาก็ทยอยจ่ายคืนมา 200,000 เท่ากับว่าพี่ปอปาเป็นหนี้เราอีก 600,000 หนูทำใจแล้วเพราะว่าเป็นปีแล้วไม่ยอมคืนสักทีที่เจ็บปวดที่สุดเมื่อไม่กี่วันนี้เองหนูเหลือเงินติดตัวประมาณ 90,000 ลูกชายอยู่โรงพยาบาลเขาก็โทรมาขอยืมเงิน 70,000 อ้างว่าเดี๋ยวคืนเดี๋ยวโอนให้เลยหนูก็บอกกับพี่ปอปาไปว่านี่คือเงินรักษาลูกหนูเลยนะพี่และเป็นเงินที่ต้องจ่ายค่าประกันแม่กับลูกด้วยยังไงพี่ต้องคืนหนูนะหนูถูกโกงเงินไปเยอะมากพี่ก็เห็นอย่าให้หนูต้องรู้สึกแย่ไปกว่านี้เลยสรุปไม่ยอมคืนเงินหนูอีกจนมาเห็นพี่ลูกหมีนางแบบแถลงข่าวนักข่าวที่รู้ว่าคู่กรณีของพี่ลูกหมีคือคนเดียวกันที่ยืมเงินหนูเหมือนกันและเห็นว่ายังมีอีกหลายคนที่พี่ปอปายืมเงินไปแล้วไม่คืนถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างหนูกับพี่ปอปาก็ต้องบอกว่าเรารู้สึกดีต่อกันหนูให้อภัยพี่เขามาตลอดจนมาเจ็บใจที่สุดก็คือเงิน 70,000 สุดท้ายนี่แหละเงินก้อนนี้คือค่ารักษาลูกหนูและค่าประกันชีวิตครอบครัวหนูพี่เขาก็ยังมาหลอกกันได้อีกหนูเสียใจมากตอนนี้หนูไม่เหลือเงินแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร เห็นว่า 20 มิถุนายนนี้ทุกคนจะไปรวมตัวกันที่สน.ทองหล่อถ้าพี่เขาไม่คืนเงินหนูก็คงต้องไปแจ้งความร้องเรียนจริงๆซะแล้วชีวิตตอนนี้ตกอับมากมีคนโทรมาบอกว่าลิลลี่รับงานเอ็นไหมจะได้มีเงินหนูเสียใจมากโทรไปปรึกษาพี่ปอปาเขาก็พูดดีว่าอย่าไปทำนะรอพี่ก่อนแต่สุดท้ายพี่ปอปาก็ไม่ยอมคืนเงินสักทีโดยลิลลี่เหงียนนะครับยังบอกได้ว่าขอร้องเถอะคืนเงินหนูบ้างพี่เดือดร้อนหนูก็ช่วยตอนนี้หนูเดือดร้อนขอให้พี่ปอปาคืนเงินหนูบ้างเถอะค่ะ
ให้ยืมรอบหลังก็คือก็สุดท้าย ของชีวิตที่มีเหลืออยู่
ตอนนี้ไม่อยากให้โกรธ หนูขอโทษไม่อยากให้พี่ปอปาโกรธ ไม่อยากให้ อย่าเกลียดหนูเลยนะ
อืม
เพราะว่าหนูก็อยากได้ความยุติธรรมเพราะว่าพี่ก็ เลื่อนหนูตลอดเลยเดี๋ยวก็แป๊บนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนวันนี้จะได้เดือนนั้นจะได้ก็ไม่ได้จริงๆหนูเคารพพี่ปอปามากเพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ยืมเงินแล้วยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ยังติดต่อพูดคุยได้
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ยังรักกันดีแต่วันนี้ที่หนูออกมาทำไมถึงเสียใจที่กลัวเขาพูดกับหนูว่าหนูจะเป็นคนทำลายชีวิตเขาซึ่งหนูไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะ
ทำไมเราถึงคิดว่าเราจะไปทำลายชีวิตเขาเราไม่คิดว่าตัวเขาเป็นคนที่ทำลายชีวิตตัวเอง
เพราะว่าเมื่อวานก่อนคุยกันหนูก็พูดว่าหนูจะแถลงข่าวนะหนูจะไปแจ้งความแล้วหนูไม่ไหวแล้วเขาก็พูดว่าไม่เห็นเลยว่าพี่โดนโกง
อืม
ตั้งเยอะเลยแล้วถ้าน้องทำอีกน้องจะทำลายชีวิตพี่ครอบครัวพี่หนูรู้สึกเจ็บมากๆเลยคำนี้
แล้วเราเคยพูดกับเขาไหมว่าที่ผ่านมา ที่พี่เลื่อนหนูตลอดมันก็เหมือนการที่พี่ทำร้ายหนูมาตลอดเหมือนกันในขณะที่หนูไม่มี
หนูก็พูดกับพี่เขานะว่ากับหนูล่ะยังไม่ต้องไปพูดถึงเงิน600,000 800,000นั่นพูดถึงเงิน70,000นี้หนูบอกแล้วว่าหนูไม่มีหนูยังให้พี่ทุกอย่างเป็นเรื่องของพี่เลยทั้งๆที่ครอบครัวหนูก็แย่แล้ววันที่หนูไปกินข้าวกับมันมีคนโทรหาหนูว่าลิลลี่ไปทำงาน entertain ไหมเขาโทร video call มาเลยว่าขอให้ลี่ไปทำงาน entertain เดี๋ยวเขาจะให้เงินพี่ว่าน้องลี่อย่าทำแบบนั้นนะอย่าทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวรอพี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยชีวิตหนูมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง หนูไม่เคยทำร้ายใครเลย
คือในตอนที่มีคนติดต่อมาเขาก็บอกเราว่าอย่าทำก็คือเหมือนแบบเขาก็ยังมีความเป็นห่วงเราแต่เขา พยายามไหมในการที่จะแบบหาเงินมาเพื่อคืนเรา
มันมีแต่คำพูด มันมีแต่คำพูด ถ้าหนูอะเป็นหนี้ใครนะ ต่อให้หนูต้องไปขายตัวหนูก็ต้องเอาเงินไปให้เขาอะ
ขณะที่ล่าสุดครับลูกหมีก็ออกมาโพสต์คลิปนะครับบอกว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพร้อมกับบอกว่านักแสดงอักษรปอปาไม่ใช่กบประภัสสรทั้งนี้ยังบอกอีกว่าหลังจากที่ตนออกมาแถลงข่าวแล้วยังมีเหยื่อโดนแบบตนอีก6รายที่โดนพี่ปอปาช่อโกงซึ่งตนและผู้เสียหายอีก6รายวางแผนกันว่า 20 มิถุนายนนี้จะไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อในตอนท้ายของคลิปนะครับนางแบบสาวยังกล่าวอีกว่าอย่าเชื่อคนหน้าตาดีคนปากหวานโปรไฟล์ดี
สวัสดีค่ะ ลูกหมีรัศมีนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ วันศุกร์ที่ 14 นะคะ วันนี้ลูกหมีก็จะบอกว่าขอบคุณเมื่อวานมากๆนะคะ จากที่แถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 13 ก็คือเรื่องพี่ปอปานะคะ ซึ่งพี่ปอปาเนี่ย ไม่ใช่พี่กบประภัสรานะคะ เป็นพี่ กุ้งหอยอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็จากเมื่อวานหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จแล้วกับทนายเดชานะคะ แล้วก็ลูกหมีก็ไปออกรายการข่าวใหญ่รายวันมานะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเหยื่อที่โดนแบบลูกหมีอีก 6 ราย คือโดนพี่ปอปาเนี่ย คือช่อโกงแล้วแหละ เป็นช่อโกงเลยนะคะ ก็กำลังจะว่าวางแผนกันว่าวันที่ 20 นี้ 20 มิถุนายนนี้ก็จะไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อกันนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูกันต่อไป ก็ในคลิปนี้ก็จะขอบคุณมากๆทุกกำลังใจจริงๆ แล้วก็ เหมือนกับว่าลูกหมีก็ภูมิใจนะคะ ก่อนนอนก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะคะเมื่อคืน แต่ว่ามีความภาคภูมิใจว่าก็ถือว่าเป็นตัวแทนให้คนที่เป็นเหยื่อแบบลูกหมี แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนในประเทศไทยของเราอะว่าอย่าไปเชื่อคนหน้าตาดี อย่าไปเชื่อคนปากหวาน แล้วก็ ครอบครัวที่โปรไฟล์ดีๆเนี่ย แล้วเขาก็มากระทำแบบเนี้ย ก็ให้ระมัดระวัง เพราะว่าลูกหมีก็ถือว่าพลาดไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆข้อความทุกๆกำลังใจเพื่อนๆ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า แล้วก็ ทุกคนเลย